มาถึงแล้วนะฮะ
ไม่ดูหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยมีความสุขเลย
ฮะ
ไม่กลัวมากกว่าแล้ว
นะหนังที่เราจะมาดูคือเรื่อง
ที่
ธี่หยด
ตอนนี้เรามาถึงโรงหนังแล้ว
2
ผมชอบไอ้จังหวะบทสวดอะภาคแรกอะ
มันสยองตรงนั้นแหละ
เห็นเขาบอกว่าไปเปลี่ยนทั้งไอ้นี่เอาเสียงนู่นเสียงนี่มากับกันอะไรไม่รู้เยอะมาก
ตอนนี้ก็มาถึงโรงหนังแล้ว
<coughs> ปะรีบด่วนนะฮะก่อนที่ตั๋วจะเต็ม
อันนี้ใช่ไหม
เพราะเมื่อกี้ตอนที่เราดูมาเนี่ยมันเท่าไหร่นะมันอีกเท่าไหร่อีก
เออ
ประมาณอีก2แถวเนาะ
จ้ะ
ประมาณอีก2แถวนะฮะ โรงหนังอยู่ตรงไหนใครเคยมาดูที่นี่
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
เราไม่เคยมาดูหนังที่นี่
ไปไปไปเออ
แรกที่มาดูหนังที่บิ๊กซีคำตะกร้านะฮะ
อ้าวจริงเหรอ
ปกติเรามาดูมาซื้อแต่ของไง
เสือ ยังไม่เคยมาบอก
ยัง
โอ้ยเรามาครั้งที่สองแล้วเนี่ย
เราไปดูแต่ที่สกลแล้วก็ที่ไอ
เออ
อะไรนะ
มาครั้งที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้เลย
ล่าสุดที่เราไปดูก็สกลนะไปดูแต่สกลตลอดเนาะ
แต่ทางนี้สว่างนะจ๊ะ เออมันโดนแสงมันโดนแสง
ไหนอยู่ตรงไหนโรงหนัง
นั่นไงข้างหน้า
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
หิวไหมวอฟเฟิลก่อนไหม
ว่ามันซื้อ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อจองตั๋วก่อน
ใจได้ไปนะ
ถึงแล้วโรงหนัง
อะไร ไปโอ้
เอ๊ะ เห็นยังไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวอันนี้เข้าเฟรมเนี่ย
เขาเป็นธีม
เข้าเป็น
ซ้าย
อ๋อเสือพนักงานของทางโรงหนัง
เอา
เขา
เขาแต่งให้มันเข้าคอนเซปต์ไง
เข้าคอนเซ็ปต์ถูก
เดี๋ยวให้ฟางไปถ่ายคู่
ฟังอย่าลืมไปถ่ายคู่นะ วันนี้ก็มาดูหนังกับลูกนะ สาวแล้วก็มาดูน้องน้ำมนต์ด้วยนะ
จ่ายไปก่อนนะ เด็กๆจ่ายไปก่อน
เอาเดี๋ยวไปกดเราไปกดตังค์ก็ไอ้เสือ
ต้องไปหาสแกนให้แม่เลย ผีเป็นไงวะ
แล้วค่ะลูกค้า
ได้แล้ว อ่ะ โชว์ <laughs> พร้อมที่จะไปรับชมความสยองแล้ว
พร้อมที่จะฝันร้าย
<laughs> แล้วเราจะซื้ออะไรไปกินหรือไปซื้อวอฟเฟิล
ร้านปิดหมดแล้วที่ไม่มีอะไรเหลือแล้วซื้อวอฟเฟิลดีกว่า
ถ้าเราไปซื้อขนมในบิ๊กซีเขาให้เอาเข้าหรือเปล่า
ไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ผมจะไปซื้อวอฟเฟิลกินลองเอา
เขาจะตรวจกระเป๋า
อ๋อเขาจะตรวจเหรอ
นะเขาจะตรวจ
ไม่แต่ปกติเวลาไปดูหนังอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยซื้ออะไรเข้าไปกิน
อืม
จะต้องตั้งใจดูหนังแบบใช้สมาธิอ่ะ
เออ
ว่าผมนี่ไม่ได้มองป๊อปคอร์นครับจับอย่างนี้เลย
อ๋อจับกินเลย
เออ น้ำหนึ่งนี่นะไม่ได้นะ
น้ำค่อยๆดูดถึงดูดอ่ะเนี่ยได้ก็อย่างเงี้ย ดูดแล้วก็จ้องจอไว้เลยไม่ได้เลยฆ่าสัญญาไม่ได้ อันนั้นเฉพาะหนังอีกนะหนัง
อันนี้คือเรายังไม่กินข้าวเย็นนะเนี่ย
แต่หนังผีอะต้องอย่างงี้หนังผีอย่างงี้เลยหนังผีอย่างงี้
เหรอ เอ้า กินข้าวทันไหมอ่ะ
มันไม่ได้มองเลยกินวาฟเฟิลรอครับผมกินวาฟเฟิล
เรายังไม่กินอะไรกันเลยนะ
เนี่ยไม่เสือยังไม่ได้กินนะ
ยัง
ผมกินวาฟเฟิล
เสือหิวไหม
เค้ก
เออ
3-4 ก้อนของวันเกิดพี่โอมก็ไม่ได้กินเลยเมื่อกี้ลุงก็บอกกินก่อนกินก่อน
เออ
เออไปกินวาฟเฟิล
ไอเรากลัวไม่ทันหนังนะฮะ
ไปดูข้าวไหมเสือ
กลัวไม่ทันรอบฉาย
เสือ
สองทุ่มครึ่ง
ไม่แน่ใจ น่าจะยังนะน่าจะไม่ได้กิน แต่กูอยากซื้อวาฟเฟิลกิน
เอ้ายังมีของขายอยู่เปล่า อ๋อปิดหมดแล้วนะ food court
ข้าวเหลือเหลือ
ไม่เหลือแล้วนะ food court กินวาฟเฟิลกับลูกชิ้นก็ได้มั้งเนี่ย กินลูกชิ้นกับวาฟเฟิล
กินวาฟเฟิล
ลูกชิ้น ลูกชิ้นไม้เท่าไหร่นะขายเป็นชุดเหรอฮะ
โอ้ตันสามห้าไม้35
กินอย่างว่า
ใครจะกินบ้างกินไหมลูกชิ้น
ผม จะกินวาฟเฟิล
ไม่กินลูกชิ้นเหรอ
เดี๋ยวไปเช็ค KFC อยู่
อ๋อจะไป KFC เหรอ
ฝอยทองนะ เดี๋ยวจะไปเช็ค KFC อยู่
อ๋องั้นเอาชุดเล็กครับ
มันยังไม่ได้เข้าใช่ไหม
ยังอีกนาน
ใครนั่งไหนใครเลขอะไร
ไม่เป็นไร
ผมเอาเลขหนึ่งเลย
นั่นแหละตามนั้นเอาชุดเล็กครับ
อยู่ซ้ายสุดเลย
วอฟเฟิลก็ขายดีมากนะฮะเนื่องจาก food court ปิดแล้วเนาะ
ผมจะรอซื้อ เราก็แบบว่า
จะทันหรือเปล่าไก่ไม่ทันนะ
สมมติว่าเขาเปิดได้เข้าโรงแล้วอ่ะเราก็แบบว่าไปหาทำอ่ะแล้วก็ซื้อป๊อปคอร์นเลย แล้วเสร็จปุ๊บก็เข้าไปเลย
น่าจะเอาแค่ป๊อปคอร์นดีกว่า
น้ำมันนั่งนี่หนูนั่งนี่แม่นั่งนี่นะ
เออ หนูกินไหมไหน
ฝอยทองสามก้อนเลยนะ
หนูนั่งไหน
เอาหมดเลยเนี่ยเอาหมดเลย
ถามเลยผมเอาฝอยทองก็บอกผมไม่ชอบอย่างนี้
เอาทั้งหมดเลยเขาจะได้กลับบ้านแล้วเนี่ย <laughs> เอาอย่างเยอะอยู่ <laughs> นึกว่าเหลือ5 ชิ้น
เอาลูกเกดด้วยได้ไหมครับ อีกสองชิ้นครับ สองครับ
มีอัลมอนด์ไหมฮะ
ถามเขาเดี๋ยวเหลือแล้ว
โอเคเอาอัลมอนด์2ครับ
ถามเขาแล้ว
คาดว่าคืนนี้ นะฮะ
เออ
บางคนอาจจะนอนไม่หลับ
แรกคนมัน
หรือบางคนอาจจะเปิดไฟนอน
จริงเหรอ จริงเหรอเสือ
นี่เดี๋ยวเอาข้าวโพดด้วย
อ๋อไวเป้ แต่พี่เสือกลับไปจะไปนอนดูไอ้นั่นอีกรอบหนึ่ง
อะ
รีวิว spoil แล้วก็ที่เขาแบบช่อง YouTube ที่เขาไปดูมาแล้วนะที่เขามานั่งพูดถึงหนังธี่หยด2ว่าเป็นยังไง
เออเออ เออเออ
บางจุดบางมุมบางฉากเราอาจจะแบบยังไม่เข้าใจยังไม่เคลียร์นะฮะเขาก็จะมา
ตอนนี้ผมคิดเดี๋ยวว่ากลับไปผมจะไปดูโดราเอมอนหรือว่าดูคิตตี้ตอนนี้กลับไปคิดดู
รีวิว เพื่อดับความกลัวใช่ไหม
อ่า
โอ
เออ้
ยน้ำมนต์บอกว่า
อืม
กลับไปถึงบ้านจะไปดูโดราเอมอนหรือไม่ก็คิต้ตี้
โอ เออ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 
เพื่อลดความกลัวให้กับ
อันนี้เหมาขนมบ่
ใจเราเอง
เหมาขนมบ่
กินน้องท้อง
ลองท้องลองท้อง
แม่ให้มา500
อุ้ย
ไม่ให้มา500
โอ้โห
ตัวหนังร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้คนละ
อืม
500กว่า
ป้า ป้าแตนให้มา500อืม
ก็หารกันเลย
แล้วพ่อล่ะ
อ๋อเมื่อกี้มันทั้งหมดเป็น 486
หาร
แล้วพ่อให้มาเท่าไหร่
ให้พี่เสือเลย
คนละ129 บาทใช่
เออ
ก็หารให้พี่เสือแล้วครับเพราะว่าพี่เสือคนใหญ่
เมื่อกี้ ใช่คนละ 129 บาท
อืม อืม คนละ129ใช่ไหม
ครับ
อืม
นี่มั้ง อันนี้รวม
<coughs> โอ้ยไอ เดี๋ยวเราต้องหายาอมแก้ไอติดตัวไปด้วยนะเนี่ยร้านขายยาปิดยัง เดี๋ยวต้องวิ่งไปซื้อในบิ๊กซีนะยาอมอ่ะไม่งั้นดูหนังแล้วมันไม่มีความสุข
เดี๋ยวเราไปหายาไว้ดิ
ดูลูกชิ้น มันจะเล็กเกินไปไหม
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ประมาณอะไรนะ
ผมชิมหน่อยไม้หนึ่ง
ประมาณ ลูกอม ประมาณลูกอมเท่านั้นเองนะกระจ้อยหนึ่ง มันเล็กเกินไหม ลูกชิ้นเอาอีกไหมอีกไม้หนึ่ง
เดี๋ยวไปลองเอาชิมดิเราอร่อยเลยนะ เอาชิมเลยเหรอ
โหนี่น้ำอะไรน่ากิน น่าอะไรอ่ะชาเขียว แล้วก็มีน้ำองุ่นขาวด้วย เฮ้ย น่ากินน่ากิน นี่ไงน้ำองุ่นขาวนี่ นั่นแหละ38 บาทอ่ะ
โอ้โห
ฮะ อะไรของเจ้เนี่ย
ขนมเจ
มันลดราคาเหรอ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ้าวเหรอ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อันนี้เขาไม่ให้เอาเข้าโรงนะต้องไปฝากพนักงานไว้ข้างหน้า
กบฏเสลงซ้ำเวียนครับ